โอเค สำหรับเรื่องแรก เป็นเรื่องอ่าเขาเรียกว่าการย้ายบ้านใหม่ ย้ายบ้านใหม่ก็คือ บ้านเนี่ยเขามีเป็นครอบครัวหนึ่งเขาย้ายบ้านมา ย้ายไปอยากอยู่เมืองนี้ แต่ย้ายไปเมืองนี้ ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีคนอยู่อยู่แล้ว แล้วบ้านเนี้ยหลังก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ราคาแบบถูกมาก ถูกเกินราคา เขาก็เอ้ย คุ้มเลยเพราะว่าเรากำลังอยากแบบย้ายเมืองอะไรอย่างเงี้ยเริ่ม ต้นชีวิตใหม่อะไรประมาณนี้เพิ่งแต่งงานมีลูกอะไรอย่างงี้ก็โอเคหลังนี้แหละ วันแรกเขาเข้าไปอยู่ก็ปกติเลยทั้งวัน พอเขาเข้านอนเนี่ย ตรงปลายเท้าเขาจะมีตู้หนึ่งเป็นตู้สีขาว มีคือเขาเข้ามามีมีไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้เยอะนะ แต่มีตู้ตู้เนี้ยในห้องอ่ะมีตู้ตู้นี้ตั้งอยู่
ตู้เสื้อผ้าเหรอ
เป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อตู้เสื้อผ้า
ลง สีขาวเลยตั้งอยู่ปลายเตียงเขาเอาเตียงเข้ามานอน พอนอนคืนแรกเขานอนเนี่ยนอนไป เขารู้สึกเหมือนแบบเอ้ยเหมือนมีใครมอง เขาก็เลยคิดว่าเมียอาจจะนอนพลิกตัวมาทางเราไงเลยแบบเหมือนมองแล้วก็พลิกเขาก็หันพลิกหันไปดูเมียก็เอ้ยเมียก็ไม่ได้มองนี่นะเขาเลยคิดว่าเออสงสัยคิดไปเองมั้ง
อืม
ก็คืนนั้นไม่มีอะไรปุ๊บตื่นมาโอเคไปทำงาน นั่นนู่นนี่กลับกลับมา ตอนเย็น ปุ๊บนอนคืนเนี้ย นอนไปเขาก็รู้สึกเหมือนมีคนมองอีก เฮ้ยใครมันมองวะรู้สึกเหมือนมีคนมองเขาก็คิดว่าเออพยายามคิดว่าเออคิดไปเองแหละแล้วเขาก็แบบแบบนอนแล้วเขาก็มองมองไปปลายเท้าอ่ะเห็นตู้สีขาวไงตู้สีขาวมีคนมีเคาะเลยนะมีเสียงเคาะจากในตู้ปึ้ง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 เลย
อืม
เขาก็หันไปดูเมียแบบตกใจหันไปดูไปเช็คเมียก่อนเมียไม่ตื่นทำไมไม่ตื่นวะเขาก็คิดว่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องเปิดดูแล้วว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
เสียงมาจากตู้ใช่ไหมอืม
อืมเป็นเสียงเคาะจากในตู้เลยเขาก็เปิดตู้มา ไม่เห็นอะไรเขาก็สงสัยหูแว่วมั้งเพราะเมียก็ไม่ได้ยินนี่เขาก็เลยนอน
อืม
ปุ๊บสักพักหนึ่งก็ได้ยินเคาะอีกแล้วปึ้ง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 เขาก็เอ้ย ไม่ใช่ละตอนนี้ก็มองเมียอีกเมียไม่ตื่นเขาก็เลยเปิดไปพอเปิดครั้งนี้เห็นเลย มีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่มันไม่เชิงเด็กเป็น
อืม
วัยรุ่นแล้วเหมือนโตหน่อย
อืม
นั่งนั่งอยู่ในตู้ไม่เห็นหน้านะแบบนั่งก้มอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วผมก็ลงมาเห็นเลย
อืม
ผู้ชายก็ ช็อกแล้วก็ปิดช็อกเปิดปุ๊บช็อกแล้วก็ค่อยๆปิดแล้วก็กลับไปที่เตียงแล้วก็นั่ง เมื่อกี้เราเห็นอะไรวะเพราะมันมืดมืดไม่ได้เปิดไฟอะไรไง
อืม
ตาฝาดหรือเปล่าหรือว่าเราเห็นเสื้อผ้าในตู้อ่ะเป็นผู้หญิง
อืมไม่ใช่ใจไม่มั่นใจ
เขาก็เลยอ่ะ อ่าเปิดไฟแล้วเดินไปเช็คไม่มีอะไรก็เห็นเสื้อสีชุดสีขาวของเมียก็คิดว่าเราตาฝาด เขาก็ไปนอน นอนปุ๊บไม่มีเสียงอะไรละเขาก็คิดอ๋อนั่งคิดไปเองแหละเช้ามา
อืม
วันนั้นปุ๊บ พ่อเนี่ยคนพ่อเขาเป็นพนักงานบริษัทวันนั้นเขาทำงาน โอ ที เลยกลับบ้านดึกพอกลับบ้านมาเนี่ยตอนนั้นประมาณสี่ทุ่มแล้วกลับบ้านมาเปิดประตูบ้านเขาก็ได้ยินเสียงจากห้องนอนลูกคือมีลูกก็ลูกนอนแยกใช่ไหมได้ยินเสียงแบบ
อือฮึ
แม่แบบเล่านิทานกล่อมลูกนอนเขาก็ไม่คิดอะไรเขาก็วางกระเป๋าอาบน้ำอะไรก็ได้ยินเสียงตลอดเขาก็โอเคเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนแล้วค่อยไปห้องลูกไปอยู่กับเมียไปเออคุยกับลูกหน่อยว่าเออบ้านนี้ยังไงบ้างก็เลยเดินเข้ามาในห้องแล้วก็มาเปลี่ยนชุด
อ่าฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชุดปั๊บหันมาที่เตียงเอ้าเมียนอนอยู่ที่เตียง
อืม
และหูอ่ะยังได้ยินเสียง คนเล่านิทานอยู่นะเฮ้ยแล้วเสียงใครวะผู้หญิง เล่านิทานให้ลูกฟังใครวะ เมียก็นอนอยู่นี่
อืม
เขาก็เลยเปิดประตูไปดูก็เห็นไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยนั่งเล่านิทานให้ลูกฟังอยู่
อ้าว
ไอ้นี่ก็เริ่มชิบหายแล้วกลัวเลย กลัวปุ๊บเอาช่างมัน
อืม
ไม่รู้แหละลูกอาจจะลูกแต่ลูกไม่กลัวลูกไม่
ก็ไม่รู้ว่า
อ่า
น่าจะเห็นเป็นแม่เขา
อืมก็เลยเอาไว้นอนก่อนแล้วกันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันก็กลับเข้ามานอน พอผ่านคืนนั้นไปลูกก็เลยตื่นเช้ามาพร้อมลูกลูกก็ทักแม่โหแม่แม่อยู่กับหนูทั้งคืนเลยเหรอ
อืม
ก็พ่อก็เลยพยายามอ๋อใช่ใช่แม่เขากล่อมลูกทั้งคืนเลยอะไรอย่างนี้แต่เมียไม่รู้
อืม
ก็เลยเป็น เขาก็วันต่อมาเขาก็นั่นแหละรู้แล้วทำไมบ้านถึงถูกแล้วก็ย้ายออกทันทีก็เลยเป็นปริศนาว่า
อืม
คือคืออะไรอ่าเป็นเป็นประมาณนี้เรื่องแรก
คนที่เล่าผู้หญิงไปนั่นคืออะไรใช่ไหม อ๋อ
ก็คือปริศนา
อันนี้